อันนี้กองทัพบกแจ้งว่าได้ยินเสียงคล้ายๆเสียงระเบิดดังขึ้น
ครับ
แถวแถวปราสาทตาควายครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็มีเสียงปืนเล็กในพื้นที่จุ๊บอังกุยนะครับคือเมื่อวานเนี่ยเหมือนกับว่าที่มีรายงานข่าวเนี่ย
อืม
เนินสามห้าศูนย์มีระเบิดดังขึ้นมาแต่ว่าทหารไทยเนี่ยไม่ได้รับบาดเจ็บนะครับฝั่งเราก็เลยยิงเตือนไปสามนัด
อืม ครับ
เรื่องนี้จริงไหมพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกบอกว่าประมาณสักสี่โมงสี่สิบนะฮะช่วงเย็นเนี่ยได้รับแจ้งจากหน่วยในพื้นที่บอกว่าพื้นที่ตาควายที่พนมดงรักสุรินทร์เนี่ยมีเสียงระเบิดดังหนึ่งครั้งจริงแล้วก็จุ๊บอังกุยได้ยินเสียงปืนเล็ก ห้าถึงหก นัดนะครับแต่ว่าหลังจากที่ไปตรวจสอบแล้วเนี่ย เหตุการณ์ก็ปกตินะครับรายละเอียดเพิ่มเติมกำลังหาอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ฝั่งไทยก็ไม่ประมาทนะครับเตรียมความพร้อมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพจกองทัพบกทันกระแสก็โพสต์ถึงเรื่องนี้ยืนยันไม่มีการปะทะเสียงระเบิดที่ได้ยินเนี่ยทหารไทยปลอดภัยคาดว่ากัมพูชาอาจจะไปเหยียบทุ่นระเบิดของตัวเองเอาว่าอย่างนั้นว่าอย่างนั้นนะครับ
อืม ครับ
ตอนนี้มีข้อมูลว่ากัมพูชาเนี่ยเคลื่อนกำลังพลประชิดชายแดนหลายจุดไม่ว่าจะเป็นผาหมออีแดงที่เขาสัตตโสมโดนตวนเขาพระวิหารที่ภูผีเขาประสิทธิประสิทธิโส
ครับ
แต่ที่ต้องเฝ้าระวังที่สุดก็คือช่องตาเต่าจุดสำคัญนะครับเพราะตรงนี้เห็นว่ามีรถถัง เคลื่อนเข้ามาอยู่ห่างจากชายแดนสามร้อยเมตรแค่นั้นเองนะครับทีนี้แม่ทัพกุ้งพลโทบุญศิลป์ภาคกลางที่ท่านกำลังจะเกษียณสิ้นเดือนนี้แล้วเนี่ยนะครับท่านบอกว่ารับทราบข้อมูลแล้วนะครับเรื่องความเคลื่อนไหวของทหารกัมพูชา
อืม
มีการย้ายกำลังพลอาวุธยุทโธปกรณ์เข้าพื้นที่จริงก็เป็นเรื่องปกติเพราะว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยยังไม่มีการถอนกำลังใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วในอนาคตก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นฝั่งไทยก็ต้องเตรียมความพร้อมนะครับส่วนที่มันมีภาพ การเคลื่อนย้ายนี่ภาพนี้นะครับเป็นรถ เคลื่อนเนี่ยไอ้จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด หลายลำกล้องเนี่ยนะครับพลโทบุญสิงห์บอกว่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับถ้ามันเกิดขึ้นถ้ามันเป็นคลิปล่าสุดนะต้องบอกงี้นะคุณผู้ชมว่าอาจจะเป็นคลิปเก่าหรือไม่ช่วงก่อนหน้านี้ที่จะมีการปะทะกันรอบแรกเนี่ยก็มีการเคลื่อนกำลังพลไอ้รถแบบนี้ก็จะมาเต็มไปหมด
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าคลิปนี้ไม่ใช่คลิปเก่าและเป็นคลิปที่เพิ่งเกิดขึ้นจริงนะครับก็ถือว่าผิดตามข้อตกลงอันนี้ไทยก็ต้องประท้วงนะครับเพราะฉะนั้นสถานการณ์แบบนี้มองว่าเป็นการก่อกวนทหารฝั่งไทยครับ
อืม
มองว่านี่คือการก่อกวนช่วงที่กองทัพไทยกำลังผลัดเปลี่ยนผู้บัญชาการหรือเปล่าครับ
ก็ ก็มีส่วนนะครับ แต่ว่าคงไม่มีผลในของกองทัพไทยไม่มีผลหรอกครับ เพราะว่า กองทัพไทยเปลี่ยนแม่ทัพ ท่านแม่ทัพใหม่ก็เป็นรองแม่ทัพ ที่ทำหน้าที่อำนวยการ ยุทธก่อนหน้านี้อยู่แล้ว ท่านจะรู้ขั้นตอนรู้การปฏิบัติอยู่แล้ว ส่วนทางท่านรัฐบาลเองก็ท่านก็อยู่กับรัฐบาลที่ผ่านมาอยู่แล้ว ก็จะรันไปต่อได้ไม่น่ามีปัญหาครับ จะรอยต่อจะอะไรไม่ไม่มีผลกระทบต่อประเทศไทยครับ
จะเกษียณไม่กี่วันจะลงพื้นที่ไปดูชายแดน
อ๋อ ไปอยู่แล้วครับก็อยู่กับพี่น้องประชาชนแล้วก็ เป็นที่ปรึกษาให้กับ กองทัพบก ทางด้านความมั่นคงแล้วก็ ทำงานตามที่ท่านผู้บัญชาการทหารบกมอบหมาย
นะครับแล้วก็คือที่มันมีรายงานเกี่ยวกับเสียงระเบิดเสียงปืนอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับทางแม่ทัพภาคสองท่านก็ยืนยันว่าไทยเนี่ยเราอดทน
ครับ
นะครับเราพยายามอดทนอดกลั้นแล้วกันนะครับแล้วก็ยืนยันว่าถึงแม้ว่ากัมพูชาจะใช้อาวุธเล็กก็ไม่สามารถที่จะใช้อาวุธใหญ่ได้นะครับคือเราเราไม่สามารถใช้อาวุธใหญ่กับเขาได้อะ
อืม ไม่ ไม่สามารถตอบโต้เขาได้อย่างนั้น
ถึงแม้ว่าศักยภาพกองทัพเราเนี่ยจะเหนือกว่าเขาก็ตามนะครับเพราะว่าเราก็ไม่อยากให้เหตุการณ์เนี่ยมันบานปลายแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีการกระทำที่เป็นการลุกล้ำอำนาจอธิปไตย
ครับ อืม
ตอนนั้นน่ะโดนแน่
ใช่ เพราะทหารเขาบอกว่าเขามีอำนาจในการตัดสินใจในภาวะฉุกเฉินด้วยเหมือนกันนะฮะแต่ทีนี้ในมุมของชาวบ้านที่อยู่ตามแนวชายแดนคุณผู้ชมต้องบอกว่าหลายคนตอนนี้เนี่ยคือหวาดผวา
เต็มที่ ครับ
คือเมื่อช่วงสักประมาณ ยี่สิบหก ก็คือเมื่อวานนี้ แล้วก็ก่อนหน้านี้ คือตามที่มันมีกระแสข่าวออกมาบอกว่าเขากลัวว่าเดี๋ยวจะมีการปะทะกันเกิดขึ้น
ครับ
ก็เลยบอกขอย้ายออกจากพื้นที่ไปก่อนนะฮะ คือเห็นบอกว่าจริงๆแล้ว สองสาม วันก่อนเนี่ยมีคนมาแล้วรอบหนึ่ง แล้วก็คนมาเติมอีกทีนึงเนี่ยคืออพยพมาเพิ่มเติมเมื่อวานนี้คุณผู้ชมหลักๆเลยเขากังวลว่าเดี๋ยวมันจะมีการปะทะรอบใหม่หรือไม่ ชาวบ้านเขาบอกเลยบอกว่าเขากลัวว่าเดี๋ยวเขาจะอพยพไม่ทันเหมือนกับครั้งก่อน เลยตัดสินใจไม่รอทางการประกาศแล้ว
ครับ
ย้ายออกมาบางส่วนก่อนเลยคุณผู้ชม คือบางคนเนี่ยมีประสบการณ์จากการปะทะกันครั้งก่อนหน้านี้ หลบอยู่ในบังเกอร์ สอง วัน
โห
ลุ้นระทึกกันอยู่ สอง วันไปไหนก็ไม่ได้
ครับ
รอบนี้เลยบอกว่างั้นฉันขอย้ายออกมาก่อนเลยดีกว่า ในขณะเดียวกันเรื่องของอาหารการกินเนี่ยอันนี้ต้องดูแลตัวเองกันไปก่อนนะฮะ
อ่า
เพราะว่าศูนย์พักพิงเขายังไม่ได้มีการเปิด
ครับ
ขณะที่อสมโรงพยาบาลเองก็มีการคัดกรองอ่ะคนไหนเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้สูงอายุเป็นเด็กจะได้ดูแลแนวทางกันถูกต้อง
อืม
ส่วนหนึ่งในผู้อพยพนะฮะเขาบอกเลยบอกว่าส่วนมากเนี่ย คนที่อพยพมาบ้านเขาอยู่ใกล้กับปราสาทตาเมือนธมเลยตัดสินใจอพยพออกมาก่อนเพื่อความปลอดภัย แม้ว่าศูนย์นั้นจะยังไม่เปิดอย่างเป็นทางการก็ตามครับ
เห็นมันสถานการณ์บ่ดีนะ
โอ้โอ้โอ
จ้าแล้วก็
้
มีทั้งผู้เฒ่ามีทั้งเด็กน้อย
อื
ย่านมาบ่ทัน
ม อืมก็
รถกันสภาพบ่ดีย่านได้เข็นนำทาง
บ่เออ
บ่บ่อยากมายามคืน
เลยออกมาก่อน
จ้าเลยออกมาก่อน
เอาแล้วมีไผอยู่บ้านมีหยังบ่ครับนี่จังซี่
นี่จ้ะมีพ่อบ้านอยู่มันตื่นเต้นตลอดเวลานะจ้ะเดี๋ยวก็
อ๋อ
ข่าวมาแต่นั่นบ่เป็นตาอยู่เลย
อืม
เดี๋ยวก็ว่าเขมรยั่วยุ
ปืนใหญ่ก็อยู่ซุจุด
อื
เขมรมันก็เอาอยู่บ่เซานะ
ม
ส่วนชาวบ้านที่บ้านกรวดบุรีรัมย์คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เขาก็บอกว่าเขาก็กังวลกันอยู่เหมือนกันนะฮะ คือการอพยพระลอกแรกนี้เนี่ยจะเน้นไปที่ผู้ป่วยติดเตียง
ครับ
และก็ผู้สูงอายุกันก่อนคุณผู้ชม คือเขากลัวว่า เดี๋ยวจะย้ายไม่ทันเพราะว่าบ้านของชาวบ้านเอาจริงๆอยู่ห่างจากแนวชายแดนสักประมาณสามสิบเมตร
อา บางทีมันฉุกเฉินอะเนาะ
และมันเป็นจุดที่กระสุนตกด้วยไงเขาก็เลยกังวลกันคุณผู้ชมและอย่างบางคนเองเนี่ยเขาบอกว่าเขามีรถเนี่ยเพียงแค่คันเดียวแต่คนในบ้านนับสิบคนเลยคือจะขนมันก็ขนเนี่ยอย่างเงี้ยขนกันแทบไม่ไหวเลยอ่ะ
อืม ครับ โอ้ เด็กด้วย อืม ครับ
เขาก็เลยบอกว่างั้นย้ายบางส่วนเนี่ยโดยเฉพาะผู้สูงอายุกับเด็กเนี่ยไปพื้นที่ปลอดภัยก่อน
ไปล่วงหน้าก่อน
ไปล่วงหน้ากันก่อนส่วนคนอื่นๆเนี่ยก็ยังคงอยู่ในบ้านในการดูแลทรัพย์สินแต่ถ้าเกิดมีสถานการณ์ฉุกเฉินขึ้นมาก็เตรียมพร้อมในการอพยพเพราะเขาบอกเลยว่าไม่ทราบว่าผู้นำกัมพูชาจะมีการสั่งการอะไรออกมาอีกครับ
เพราะกลัวเขาว่าเขาจะยิงกันปะทะกันจ้าก็เลยออกมาก่อน จ้าจ้า
คนในหมู่บ้านออกออกมาเยอะ
ออกมาเพราะ ออกมาเยอะ ต่างคนต่างไปมีญาติตรงไหนก็ไป จ้าเลยมาอยู่กับน้องที่ประคนชัยค่ะ
คือมาพักบ้านญาติก่อน
จ้าจ้านั่นแหละบ้านญาติก่อน
เขาห่วงบ้านไหมนี่
ถ้าถ้าถ้ายิงกันก็รถมีคันเดียวก็มันสองสามครอบครัวเอามาไม่หมดเลยก็เอาคนแก่ๆมาก่อนไงยายตามาก่อน
และคุณยายบอกว่าตอนที่ฉันขับรถไปเติมน้ำมันนะฮะโอ้โหคนเนี่ยต่อคิวต่อแถวยาวเลยอ่ะคือคนในพื้นที่ก็กังวลกัน
ครับ โอ้โฮ เออๆ อันนี้เขาสแตนด์บายแหละ
ใช่เพราะว่าอย่างที่บอกเนี่ยบ้านกรวดเนี่ยคือตอนที่มีการปะทะกันเมื่อช่วงปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมามีกระสุนระเบิด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ตกลงมาในหมู่บ้านเนี่ยเกือบสองร้อยลูกด้วยกัน
ครับ
มีทั้งผู้บาดเจ็บมีบ้านเรือนเสียหายเพียบเลยนะฮะในขณะเดียวกันคุณทองมนครับอายุหกสิบเก้าปีเขาบอกว่าที่บ้านเนี่ยมีคุณพ่ออายุเกือบร้อยปี
อืม
เขาเลยบอกว่าทำบังเกอร์ใกล้ๆบ้านเอาไว้ก่อน
เออก็ดี
คือพอเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาเสร็จปุ๊บฉันจะได้เอาพาคุณพ่อเนี่ยเข้าไปหลบก่อนเลยเพื่อความปลอดภัยครับ
โอ้โฮ ครับ
เวลามันยิงมันมันยิงลัดทั้งหน้าลัดทั้งหลังอย่างงี้มันยิงมา ที่มันตกนึกปุ๊บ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 ตก มันก็โอ้ย ยิ่งกว่าสงคราม
มาเป็นชุดเลย
จ้ามันมาเยอะมันมันแล้วมันยิงเอาแต่หมู่บ้านมันไม่ได้ยิงทหารเหมือนกับเราเมื่อไรเออถ้ามันยิงเหมือนกับเราทหารรบกับทหารนะมันก็โอเคอยู่อันนี้มันยิงเอาแต่ประชาชนจ้ามันยิงเอาแต่ประชาชน
เออเนี่ยอย่างที่บอกคือกระแสข่าวทั้งปราสาทตาเมือนทมปราสาทตาควายยังคงมีการยั่วยุของทหารกัมพูชาอยู่ตลอดเลยภาวะมันก็เลยยังคงตึงเครียดแล้วก็เปราะบางมากๆนะฮะ
ใช่ เพราะว่าคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะครับเหมือนชาวบ้านเองเขาก็เหมือนกับว่าเขาไม่มั่นใจเลยนะครับถึงแม้ว่าเราดูสถานการณ์แล้วเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้ถึงขนาดว่าจะไปปะทุถึงขนาดนั้นแต่ว่าชาวบ้านด้วยความที่เขามีประสบการณ์มาก่อน
อืม ครับ อืม ฮะ
เขาอยู่ในเหตุการณ์การปะทะกันรอบที่แล้วมันยังคงติดตามันยังคงจำได้
ใช่ อืม
เพราะฉะนั้นไม่แปลกที่เขาจะกังวลนะครับ
คุณผู้ชมครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe กันด้วยนะครับที่สำคัญถ้าใครไม่อยากจะพลาดข่าวนะครับกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับจะได้มีการแจ้งเตือนกันและคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าววันนิวเชื่อมั่นในข่าวมั่นใจวันนิวส์ครับ